นางเด็กฝึกงานเนี่ยมันใส่ร้ายฉันค่ะ แบบเนี้ยอย่าเซ็นให้มันผ่านนะคะ
นี่คุณอย่ามาพูดแบบนี้กับน้องสาวผมนะ
น้องสาว
ใช่ ม่อนเนี่ยคือน้องสาวของผม
เกิดอะไรขึ้นคะ
นี่เธอแกล้งฉันเหรอแป้ง
แป้งทำอะไรอ่ะ แป้งไม่ แป้งไม่รู้เรื่องค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้แกล้งเอกสารจะเป็นแบบนี้ไหมก็เธอทำอยู่คนเดียวอะ
สรุปว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยทำเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะบอสคือ
ยังไงเดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับ อ่ะมาพอดีเลยเชิญนั่งครับ อ่านี่คือน้องม่อน น้องเขาจะเข้ามาฝึกงานที่บริษัทของเรา ยังไงผมก็ฝากดูแลด้วยนะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่น้องม่อน อันนี้คุณอายแล้วก็คุณก๊อตครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ายังไงผมก็ฝากพวกคุณน่ะดูแลน้องด้วยนะ เดี๋ยวผมไปประชุมต่อก่อน
ได้ค่ะ
ผมขอตัวนะครับ
นี่ใครจะสอนก็สอนเลยนะ ฉันไม่สอนอะพวกเด็กฝึกงานเนี่ยนะ มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป เสียเวลาฉัน
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมสอนเองก็ได้ครับ
ก็ดี ฉันจะได้ไม่เหนื่อย
เออหนูชื่ออะไรนะ ม่อนปะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรเป็นบ้างล่ะ จบอะไรมา
อ๋อ หนูเรียนจบบริหารมาค่ะ ส่วนเรื่องงานเนี่ย หนูทำได้หมดเลยค่ะ พี่ลองให้หนูทำอะไรก็ได้นะคะ
ตรงนี้ งั้นลองเอางานนี้ไปทำก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ได้ค่ะ
ลองดูก่อน ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ เอาไปวางที่โต๊ะทำงานพี่นะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตค่ะพี่ไอ พี่ไอ พี่ไอ พี่ไอ
เออ จะเรียกอะไรเนี่ยคนจะนอน
อ่า อันนี้งานลูกค้าฝากมาแก้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าให้ขอให้มีการเล่นเกมด้วย
โอ๊ย เรื่องมากจริงเลยฉันว่าฉันก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
เอ่อ อันนี้ลูกค้าฝากมาแก้ค่ะ เขาบอกว่า อยากให้มีสีสันที่ฉูดฉาดมากกว่านี้แล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยค่ะมันเล็กไป พี่อายลองทำหลายๆแบบไปให้ลูกค้า อีกทีก็ได้นะคะ แต่ว่าเอ่อ หน้าหกอันนี้อะค่ะพี่อาย ลูกค้าไม่เอาเลย ขอแบบใหม่หมดเลย
น่าเบื่อจริงๆเลย นี่ฉันแก้รอบที่แปดแล้วเนี่ย ถ้าแกเป็นแค่เด็กฝึกงานเนี่ยมาสั่งนู่นสั่งนี่ทำอย่างกับเป็นเจ้าของงานซะเองอะ สงสัยก๊อตมันจะสอนมาดีสินะ
ผมก็สอนในสิ่งที่ผมรู้แหละครับ
ทำงานข้ามหัวฉัน เออแล้วเนี่ยก็บ่ายแล้วฉันอยากกินกาแฟอะเดี๋ยวออกไปซื้อกาแฟฉันด้วย เอาร้านหน้าปากซอยเท่านั้นนะ แล้วก็เอามะม่วงมาด้วยสองลูก แล้วก็ทำพริกเกลือให้ฉันด้วยนะ
แต่ว่าพี่อายคะงานมัน
งานแกเยอะมากเหรอแค่นี้ถึงออกไปซื้อฉันไม่ได้อะ
ก็ได้ค่ะ
เออก๊อต งานเนี้ยฉันไม่ค่อยถนัดอะแกเอาไปทำให้ฉันด้วย
แต่ผม
ทำไม ก็อยากตกงานเลยไง เพิ่งมาทำงานได้ไม่นานนี่ อย่ามาขัดคำสั่งฉัน
ทำเองก็ได้ครับ
โอ้ย มันจะเรียกอะไร ถึงเวลานอน
พี่ก๊อต หนูขอนั่งด้วยได้ไหม
มาสิพี่กำลังเหงาพอดีเลย โอ้กับข้าวน่ากินจัง
น่ากินก็กินดิ
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยล้อเล่น
พี่ก็ตกใจหมด
เออ นี่พี่ก๊อตหนูขอถามเลยหน่อยดิ ทำไมหนูเห็นพี่ทำงานเยอะกว่าคนอื่นเขาเลยอะ ทั้งทั้งที่ตำแหน่งก็เท่ากัน
เขาอาจจะทำงานเยอะกว่าเราก็ได้ แต่เราไม่เห็น พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ทำงานของพี่ น้องก็เหมือนกันนะ เวลาทำงานอ่ะก็ต้องตั้งใจเรียนรู้ เพราะมันจะส่งผลต่ออนาคตกับเราเองนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ เดี๋ยวจะตั้งใจทำงานเหมือนที่พี่คอยสอนเลย
อืมดีมาก
แน่นอน
กินข้าวได้แล้ว
เอาไหมเอานี้ไหม
มันกัดแล้วเนี่ย
มากันครบแล้วสินะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า วันนี้ม่อนก็ฝึกงานครบสามเดือนแล้ว มีอะไรจะบอกพี่ๆไหมครับ
อย่างแรกเลยม่อนก็ต้องขอบคุณบริษัทนี้ค่ะ ที่ให้ม่อนเข้ามาทำงานที่นี่ แล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อต ที่สอนงานม่อนตั้งแต่วันแรกเลย พี่ก๊อตทำงานหนักมากเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นเลยก็ตาม
แล้วไม่มีอะไรจะบอกกับคุณอายหน่อยเหรอครับ
ก็อยากขอบคุณคุณอายนะคะ ที่ทำให้ม่อนได้รู้จักร้านกาแฟเกือบทั้งซอยเลย ว่าร้านไหนอร่อย แล้วก็การทำงานน้อยๆของคุณอายแต่ได้คำชมเยอะ
นี่ทั้งเด็กเมื่อวานซืน แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
ก็มันจริงนี่คะ คุณอายชอบโยนงานให้คนอื่นทำไม่ใช่หรอ
หุบปากไปเลยนะ ท่านประธานคะ คือ นางเด็กฝึกงานเนี่ยมันใส่ร้ายฉันค่ะ แบบเนี้ยอย่าเซ็นให้มันผ่านนะคะ
นี่คุณอย่ามาพูดแบบนี้กับน้องสาวผมนะ
น้องสาว
ใช่ ม่อนเนี่ยคือน้องสาวของผม เรียนจบมาจากเมืองนอก แต่ผมอยากให้ม่อนเนี่ยมาช่วยงานที่บริษัทด้วย ผมก็เลยให้มาฝึกงาน เรียนรู้งาน แล้วก็รู้จักกับพวกคุณ แต่ไม่คิดเลยว่า น้องผมต้องมาเจออะไรแบบนี้
เออแล้วเนี่ยก็บ่ายแล้วฉันอยากกินกาแฟอ่ะเดี๋ยวออกไปซื้อกาแฟฉันด้วย เอาร้านหน้าปากซอยเท่านั้นนะ แล้วก็เอามะม่วงมาด้วยสองลูก แล้วก็ทำพริกเกลือให้ฉันด้วยนะ
แต่ว่าพี่อายคะ งานมัน
งานแกเยอะมากเหรอแค่นี้ถึงออกไปซื้อฉันไม่ได้อะ เออท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะ คือฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ฉันสำนึกผิดแล้วค่ะ
ผมอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณทำงาน ไม่จู้จี้จุกจิก แต่คุณกลับขี้เกียจ ผมรับไม่ได้ครับ ผมจะให้คุณไปเป็นพนักงานเดินเอกสารและสวัสดิการ เป็นระยะเวลาหกเดือนครับ
สวัสดิการด้วยเหรอคะ แบบเนี้ยมันก็ไม่ต่างจากแม่บ้านเลยนี่คะ
ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ลาออกไปสิครับ ส่วนคุณก๊อต ผมจะให้คุณมาเป็นเลขาส่วนตัวของน้องสาวผม
เออผมเป็นได้เหรอครับ
เป็นได้สิคะ พี่ก็ทำได้
น้องสาวของผมเนี่ยชมคุณให้ฟังทุกวันเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับท่านประธาน
ยังไงก็ยินดีกับพี่ก๊อตด้วยนะคะ คุณเลขา
ท่านประธานคะ
ก็คุณอายก็เตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดนะครับ
พี่ไม้ พี่ไม้รู้ไหมตอนเนี้ยคุณป๊อปเขาเป็นคนโปรดของคุณโด่งไปแล้วล่ะ เพราะนางชอบทำงานเอาหน้า ชอบเอาเปรียบเรา
ใช่ ทำงานเก่ง แต่ชอบใช้คนอื่นทำแทน อย่างนี้มันเห็นแก่ตัวชัดๆนี่หว่า เอาดีเข้าตัว
คุณโด่งคงไม่รู้หรอกว่านางชอบสร้างภาพ
เฮ้ยเดินมานู่นแล้ว
มาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ งานการไม่ทำหรือไง
ทำค่ะ ไปพี่ไม้ไปทำงานกันดีกว่า
งานที่คุณโด่งให้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับ ขอบคุณครับ คนที่ทำงานเก่งจังเลยเนาะ ทำงานเร็ว อย่างเงี้ยที่แบบที่ผมชอบ
ชมกันเกินไปค่ะคุณโด่ง ป๊อปก็แค่ทำตามหน้าที่เองค่ะ
ครับผม อันเนี้ย ผมมีงานตัวใหม่ คุณช่วยไปดูหน่อย
ได้ค่ะ
ฮัลโหลแม่ เย็นนี้แม่กินข้าวก่อนเลยนะ หนูกลับค่ำๆ ช่วงนี้งานหนูเยอะจ้ะ โอเคค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณแป้ง คุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
สวัสดีค่ะท่านประธาน แป้งเร่งทำโปรเจกต์นี้อยู่ค่ะ พอดีคุณป๊อปเขาจะใช้พรุ่งนี้
คุณทำเป็นด้วยเหรอมันยากขนาดเนี้ย
เป็นค่ะ เพราะปกติดิฉันก็ทำอยู่แล้ว
เหรอครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณแค่พิมพ์รายงานเป็นอย่างเดียวสิ
นี่ งานที่ฉันให้ทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ แต่
จะแต่อะไร เอามาสิ แค่นี้แหละ
นี่ยายแป้ง พี่ว่านะ สิ้นปีเนี้ย เจ้านายต้องเพิ่มเงินเดือนให้ยายป๊อปแน่เลยว่ะ
นี่งานที่คุณโด่งให้ป๊อปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คุณทำงานในห่วยไปเนี่ยยังไง คนระดับคุณน่ะทำงานได้แค่นี้เองเหรอ
เป็นไปได้ยังไงอะทำไมถึงเป็นแบบนี้อะ เอกสารนี้ป๊อปไม่ได้ทำนะคะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง โปรเจกต์เนี้ยคุณเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นคะ
นี่เธอแกล้งฉันเหรอแป้ง
แป้งทำอะไรอ่ะ แป้งไม่ แป้งไม่รู้เรื่องค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้แกล้งเอกสารจะเป็นแบบนี้ไหมก็เธอทำอยู่คนเดียวอะ
สรุปว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยทำเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะบอสคือ แป้งเขาอยากเลื่อนตำแหน่งอะค่ะ
นี่เธอยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ คุณโด่งเขารู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วจ้ะ
ถ้างั้นคุณเอาเอกสารมาให้ผม แล้วคุณเอานี่ไปให้คุณป๊อป คุณแป้ง คุณขึ้นมาเป็นเลขาของผมแทนคุณป๊อป แล้วส่วนคุณ เก็บข้าวเก็บของออกไปซะ
คุณโด่งค่ะ ป๊อปขอโอกาส ได้ไหมคะ
ผมตัดสินใจแล้ว
คุณโด่งคะ คุณโด่ง